ครับ สวัสดีครับ EP นี้ก็ เป็น วิถี ชีวิตนะครับ ภายในหมู่บ้าน นะครับ ก็คือการ ออกเก็บเห็ดนะครับหน้านี้มีเห็ด ในป่านะครับก็ อันนี้นัดไว้ประมาณสัก 5:30 นะครับจะออกเดินทางกัน ก็ยังไม่รู้ว่า ไปเก็บเห็ด ที่ไหนนะครับนะ ก็เป็นการทำมากินอีกอย่างหนึ่งนะครับไปเก็บเห็ดในป่าเอามากิน บางท่านก็ เก็บ เอาไปขายนะครับเป็นอาชีพ นะครับ ก็ เดี๋ยว ลองดูว่าจะพาไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะสอบถามอีกที
เมื่อวานเหมือนสวนสนามเลยนะป่านี้เหมือนสวนสนามเลย
ไปยี่อ้อล้างรถ
ครับตอนนี้ก็
กลับบ้านไปยี่อ้อล้างรถ
จะใกล้ถึงสถานที่ที่ จะเข้าไปหาเห็ดนะครับก็จะเจอ เพื่อน มา
มันน่าสบ
หา
จบเปล่าละ
เห็ดเยอะมากนะครับ
หรือ
เราลุยเข้ามาทางนี้
จบเปล่าแล้วจบปลาเรีย จบปลาเรียจริงเจ้าว่ามันเนี่ยไอ้แต่เดียวกับเรา
ดูสิทาง ไปได้บ่
และ อ่ะเอ้ย
พอนะ
ถ้าเข้าซอยแรกมันไม่มีหลุมแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ
เออ
นี่ซอย
ก็เป็นไงบ้างครับทาง
เออเออเออ ซอย
นี่ซอยที่สอง
มาโจบะคือชงเวน คนไปอันแต่
อืมจะภูมิรถแก
ชั่วโมง
โคลน
รถใส่กลุ้นไอ้ยัง
ถ้าไอ้จริงแบบ อันนี้ทอยจริงอันนี้โมกไอ้แกหยาที่จังเนะยิงเนโมไอ้แกหยา
ข้างหน้าก็มีคนแล้วนั่นเห็นไหมใช่ไหม
ไอ้เตือน
จอด
รถหน่อยเตือน
นั่นเขาก็นะเขานอนบ่นี่
ไอ้แคบไอ้แกหยา
กลุ่มนี้ เขานอนหรือเปล่า ตรงนี้แหละตรงจอดรถได้ตรงนี้อยู่แค่นี้แหละ โอ้เขาไม่ได้นอนเขามาแต่เช้ามืดนี่เขาจอดฝั่งนี้
คือจอดทางปัด
กระบะมาจอดอยู่แล้วนะครับมีแต่ภูมิที่จอด
ไม่ใช่
เออบุญจะจารุกลาเลยเนาะ
กินข้าวแต่เช้ามืดโล่ง
เราจะทันเขา
ครับเดี๋ยว
เสียเออ
เรา หาที่จอดรถได้แล้ว ครับ หลังจากเราเดินทางมาประมาณ70 โลเนาะ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วถึงสถานที่แล้วก็ทีนี้ ก็จะต้องก่อนที่จะขึ้นไปเก็บเห็ดนะครับก็จะต้อง เพิ่มพลังนะครับกินข้าวเช้า นะครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมทางเยอะนะครับ มาจากสถานที่ต่างๆนะครับก็ จะเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับ ถึงสถานที่ เดิน ครับ
เห็นเลย แดดมันไม่ออก
มานะ
ถ้าเจอแล้วเห็ดหอมเห็ดหอม
ครับอันนี้
เห็ดผึ้งหอม มองเห็นไหมนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
มันมืด เห็ดไอ้นี่แหละเห็ด
อันนี้เห็ด
เห็ดหอมเห็ดผึ้งหอม
เห็ดผึ้งหอม
อันนี้
พาเก็บแล้วนะ
เนี่ยเลยครับ
ดูเขาเขี่ยกันเต็มเลย
ไม่ได้นะ
มีอีกมีอีก
ไหน นี่นะครับมันก็จะขึ้นตามป่านี้นะครับนี่
เขาเอาไปก่อนแล้วเนี่ยเขาเขี่ยจน
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวหากัน มันมองยากมาก
ครับวันนี้แดดไม่ออกนะครับ นะ นี่นะครับ
มองเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เห็ดอะไรครับ
ก็เห็ดเหมือนเมื่อกี้แหละเห็ดผึ้ง
ครับตอนนี้ก็ นี่ ตอนนี้ก็เจอเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดอะไรครับ อันนี้เรียกเห็ดอะไร
ก็เห็ดผึ้งหอมนั่นแหละ
อ๋อเห็ดผึ้งหอมนะครับ
ใช่พวก จำพวก
อันนี้แพงไหมถ้าตลาดแพงไหมครับ
บ้านเราขายโล200ตลาดจะขายแพงกว่านั้น
อ๋อ ต้นทุนส่ง200นะครับเห็ดอย่างนี้แต่ก็พอจะได้โลก็ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะมันเบา
นั่งหาอยู่ตั้งฝั่งโน้นมา
อ๋ออันนี้ได้กลิ่นใช่ไหมครับ
ถ้ามันโตขนาดนี้มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นแล้วถ้าคนชินเก็บเห็ดมันจะมีกลิ่นแล้วถ้ามันโตขนาดนี้
อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรครับ
ผึ้งข้าวผึ้งข้าวใหญ่
อ๋อ
เขาเรียก ผึ้งหอมเหมือนกันแหละมันบางคนเขาเนี่ยอีกสองดอก เนี่ย
อันนี้ผึ้งหอมนะเห็ดผึ้งหอม
ผึ้งหอมผึ้งหอมบางคนเขาก็เรียกผึ้งข้าวใหญ่ ถ้ามันเป็น แบบชนิดตัวเล็กเขาจะเรียกผึ้งข้าวดง
ไหน อันนี้คืออะไร อันนี้คือดอกอะไร
ดอกเห็ดนี่แหละ
เห็ดอะไร
เห็ดหอมนั่นแหละเห็ดผึ้งหอม
เห็ดผึ้งหอมครับส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะมีเห็ดนี้แหละ
อ๋อ
เธอ นู่น นู่นนู่นไปทางแม่แม่เจออีกแล้ว กำลังจี้
ทางนี้เจออีกแล้ว
เอามันก็จังปะเลยเห็นไหม
เมื่อวานคน เยอะมากเหมือนมีบุญใหญ่เลย โอ้โหทำ อันนี้ผึ้
อันนี้เหมือนกันไหม
งน้ำตาล เป็น เขาเรียกว่าผึ้งน้ำตาล นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่อ๋ออันนี้ เรียกอะไรนะ
ผึ้งน้ำตาล
อ๋อ
เขาเรียกผึ้งน้ำตาล มันเป็นเห็ดผึ้งหวานเหมือนกัน
นี่อันนี้เห็ดอะไรครับ
อันนี้ก็เห็ดผึ้งเหมือนกัน แต่ชนิด เล็ก
อ่ะอันนี้ชนิดเล็กอ่ะ
ชนิดพันเตี้ย
พันเตี้ยใช่ไหม ครับก็เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เพิ่งมานะครับ
เริ่มมาแล้ว คนเยอะกว่าเห็ด เจออีกแล้วจ้า
วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
อันนี้ผึ้งหอมอีก
ผึ้งหอมเหมือนกันนะ นี่เห็ดผึ้งหอมนะครับ
อย่างจูม มองยากจริงๆฮะ โอ้ แม่เห็นเห็ดละโงก
ไหน
เก็บปิดก่อนแล้วค่อยไปหาตัว
ครับอันนี้เห็ดอะไรครับผม
อันนี้ละโงกจ้าละโงกขาว
ละโงกเหรอ เนี่ยเดี๋ยวดูต้นโอ้ อันนี้เห็ดละโงกใช่ไหม
จ้า
อ๋อ ดอกแบบนี้เอง
ละโงกที่มันออกจากไข่แล้วมันเป็นแบบนี้ อันนี้ผึ้งเหลือง
อ๋ออยู่ติดกันเลย
อยู่ติดกันเลย
อันนี้เรียกอะไรนะ
ผึ้งเหลือง
ผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ
โอเคครับ
คนมันเยอะเกินเมื่อวาน ขาวหมดเลย อันนี้มันจะมีเป็นเหลื่อมๆแบบนี้
อันนี้เห็ดละโงกคือหัวมันเป็นไงครับ
หัวมันจะเหลื่อมๆแบบเป็นเหลืองๆบางทีมันไม่เหลืองหรอกพอมันโตกว่านี้หน่อยมันก็จะเริ่มขาว อันนี้มันยังเป็น สีเข้มๆไม่ออกขาวเหมือนไข่มัน
อัน นี้แพงไหมครับ
อันนี้ถ้าเราได้เขาจะให้เป็นกิโลละ200
กิโล200อันนี้
ถ้าได้เป็นโลเขามีแม่ค้ามารับซื้ออยู่ทางบ้านคณาเลย
โอ้ จากบ้านเราเลยใช่ไหม200แปลว่าในตลาด
จากป่าเลยจากป่าเลย200ถ้าตลาดก็300
อ๋อครับผม ครับเห็ดละโงกนะครับค่อนข้างจะ ตรงนี้ เห็นบอกว่ามีคนมาเก็บเยอะมากนะครับ บางคน กลางคืนเลยนะครับเอาใช้ไฟส่องนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เดินเข้ามาลึกมากนะครับลึก เมื่อกี้ เขาเรียกชื่อ เราไม่ขานโอ้ย เขาว่าเลย ว่าถ้าเรียกทุกครั้งต้องขาน นะครับอันนี้ก็คือหลักการเข้าป่า ครับเข้ามา ฝั่งนี้ ที่เข้ามาเพราะว่าถ้าเจอ กลุ่ม นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเขาจะมาเป็นกลุ่มๆเขาจะเดินไปด้านหน้าไปในป่านี่แหละ นะครับก็คือถ้าเจอก็คือ ถ้าเจออีกทีมหนึ่งเขาก็จะแยกเลย เขาจะแยกเข้าไปในป่าลึกอันนี้ลึกมากลึกมากนะครับนี่ ผมเองคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่า เข้ามาลึกแค่ไหน นะครับก็คือ ยังไม่รู้เลยว่ารถ อยู่ทางไหน อันนี้ผมรู้แล้วว่าคนหลงป่าเป็นไงเพราะว่าจะเดินไปทางไหนมันก็มีแต่เหมือนกันแบบเนี้ย นะครับก็คือ ถ้าไม่เชี่ยวชาญในพื้นที่นะครับก็ มีสิทธิ์ที่จะ หลง นะครับผมรู้แล้ว ว่าการหลงป่านะครับ เป็นอย่างไร ครับอันนี้ก็ เดินเข้ามาโอ้โหลึกพอสมควรลึกคิดว่าลึก นะครับแต่เขาก็ยัง หาไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆซึ่งว่าตอนนี้ฝนจะตกนิดๆนะครับก็ยังไม่ ทุกคนก็ยัง เดินหา นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ดำรงชีวิต นะครับในการหาเห็ด นะครับ ผมว่า ค่อนข้าง จะเยอะนะครับเข้ามาในป่าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ เห็ดอะไรครับ
เห็ดผึ้งหวานเหมือนเดิมค่ะ
ไหน
ส่วนมากจะมีแต่แบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นไหมคะเก็บแล้วนะคะ
เดี๋ยวยังไม่เก็บเดี๋ยวยังไม่
อ้าวยังไม่เก็บ อ้าว
วิ่ง
ไหน
ไม่ได้เลยไม่เห็นเลยมันมืดตึ๊ดตึ๋ง
นี่ถอยอีก นั่นแหละ
เอาเลยครับเด็ด
นู่นอีกดอกนึง ไม่ใช่แกเหยียบเห็ดตาภูมิ แกเหยียบเห็ดเละหมดเลยดอกใหญ่ด้วย
โอ้โห เดี๋ยวจะรู้นะ
ทำไมแกเป็นคนแบบนี้
ไปเหยียบเห็ดเขาแล้ว
ข้าเสียดายมากเลยนี่ดอกนี้
ไหน
บนไหนคุณแหละ
ไปอีก
เรียนงง ตะเบ นี่ก็ตะเบงแกน
เห็ดนะเก็บ
เห็นไอ้ถ้วยโค้ยกับพืชไว้อีกที่ตะเบยดังกับเห็นมวยนะนี่
นู่นตะภูมิแกเห็นไหม แกอย่าเหยียบนะเดี๋ยวข้าไปแหวกให้
ครับ
ฮึบ ฮึบ นั่นแหละ
เอา
เก็บแล้วนะ
เก็บ
มันมืดเหลือเกิน ข้าเสียดายที่แกเหยียบของข้า
นะครับ โอ้ย โดนว่าเลย
อ้าวหายแล้ว
นี่แต่เพื่อไอ้พืชเขาแน่กันนะ
เดี๋ยวนะ ตั้งหลักไหม
เพื่อโดนคุณลอง
เพราะว่าข้าเจออีกดอก แต่มันอยู่ไหนล่ะนี่ไง แกอยู่ตรงนั้น เห็นไหมเนี่ย เล็กเกิน ขึ้นอีก
เอาดีเลยครับ
เล็กนิดเดียว หาต่อนี่ อีกดอกนึง
ครับ ไหน ครับอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย
โอ้มีลูกมันด้วยอ่ะ
แม่บนเขียวแน่ไง
ติดนี่ โอ้ยลูกมันไม่เอา
พี่ให้ทำบุญดีต่อเธอนี่ แต่ให้พี่สุดตัวไป
เริ่มหมานแล้วจ้า
ครับโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ขนาดมีคนเก็บเยอะเนาะ
ใช่เขาเมื่อวานเขาก็เก็บแบบ เยอะมาก
ปะสิบุญนะบ้า
เดี๋ยวหาต่อ
แม่ลูกของตัดในนั้น
ลูกขี้ก็ให้ตะแล้วให้จีกลองทางลูกขี้ตู้จังตู้
แม่ก็ต้องปัดตัว
เพื่อไปจีบอยบนขี้แล้วก็จีเพื่อเรีย
บอยสร้างก็ยืนนะทางปลายผิดเพชรน่ะแน่ไอ้เดง
แกก็พูดตอนที่ข้าบอกว่าข้าไปหาที่นะแกก็อัดไว้นะ แต่ภูมิเต้นเขายังพืช เต้นแบบที่เกิดบนดงเลยหนู
อันนี้อะไรหรือเป็นเห็ดนั่นเหมือนกัน
เห็ดหอมเหมือนกัน เพออิง ไอ้แกดแกดอัมบัด
ถ่ายถ่ายตอน
โอ้ ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ถ่ายตอนแม่ล้มด้วย
ถ่ายไม่ทันตอนแม่ล้ม
นี่ประมุมนี้
โอ้แน่เลย
อ้าเกยเกยโดนติดดงเลย
โอ้ ล้ม ครับ
สี่ดอกนี่
โจทั้งให้กลองก็เสีย
ตัวคะแนนและเรียน
โอ้ยค่ะ
สวยงาม
โจทั้งให้กลองก็เสีย
นี่อีกนี่
ปลากลองมากันเว้ย
น่ะบ่ไอ้กลอง
ปลาจะโพเสียก็จึง
ครับ
โพแล้วกลอง
นี่อีกดอกหนึ่ง
โอ้เจอนะครับเจอเยอะเลยตรงนี้นะครับ
เฮ้ย พี่ละโลกโอ้ย
ลมแบบคุกเข่าคารวะห้องเตหนึ่งอ้าวเลย
เน่เน่บนแน่ตะกล้าให้กำลังพื้นเดี๋ยวนี้
อ๋อไอ้ผมเล่าให้ตะเบยบางเบยเฮ้ยบนแน่ไอ้ครุย
แรงตะกล้ากำลังพื้น แรง
ทำแบบ
ครับ
พึ่งหอมแบบนี้ถ้ามันโตขนาดนี้แล้วมันจะมีกลิ่นหอมออกมา
เรา
แล้วก็ก้มหาแล้วก็เจอกลิ่นมันหอมไปประมาณ
สวยมาก
2-3 วาแหละ
บุญเตรเงาะนึง
อ๋อถ้ามีกลิ่นนี่แปลว่าบริเวณนี้
บริเวณนี้มีเห็ดผึ้งหอม ถ้ามีกลิ่นเห็ดผึ้งหอม
เนี่ยเสียก่อนไอ้เท
บริเวณนี้มันจะถ้ามันโตขนาดนี้กลิ่นมันจะ
อ๋อ
ออกมาเยอะกว่าตัวเล็กๆค่ะ
น่ะดองเนี่ยน่ะ
อ๋อ
นั่นเดี๋ยวเอง
เทงดองบ่
ครับ
โอ้ยไปมองไป
โอเค
เป็นยังอันเราไอ้กลองกันเรา
ทางหน้าก็หาโจ้จังเออ โอ้ยสนุก
โจมันหนักกลองอีปินพื้นพรมเกลียหนึ่งพื้นพรมกลองหนึ่งอ่ะก็เจอ
บุญดีเลย
บุญมันน่ะยาม ให้บุญ
ครับอันนี้ก็คือการสังเกตนะครับ
แต่ก่อนน่ะไม่เคยเห็นหรอกได้กลิ่นมันก่อนถึงจะหา
คือ ง่ายๆก็คือ ถ้า ผมก็ไม่รู้มันเป็นกลิ่นยังไงเนาะ ก็คือถ้าได้กลิ่นนะครับก็จะเป็นเห็ดหอม ถ้า ส่งกลิ่นมานะครับก็แปลว่าเขาจะหยุด แปลว่าแถวบริเวณนั้นเนี่ย ก็จะมี เห็ดหอม นะครับอันนี้ชัวร์นะครับ
ช่วยโนเฮาสมบัติเวอไอ้ที่ยังไอ้พุทธกับมอแล้วเนาะบ้า เป็นนักเรียนอีกพวกป.5 แล้ว
พอดีเมื่อกี้
โอเคนะครับ
เรียกผมมาก็บอกว่า
ยายแบบต้มข้าวแต่เก็บนะเว้ยเห็ดละโงก
บริเวณนี้น่าจะมีเยอะ เพราะว่ามีกลิ่น ผมก็ไม่รู้มีกลิ่นแบบไหนเนาะ
เราตื่นเต้นแรง
อันนี้คือเป็น
ไอ้ก็เด็กก็เต้นไม่ก็แบบอันตรายอยู่
ความชำนาญเนาะ คนเข้าป่าว่าได้กลิ่นเห็ดหอม ก็แปลว่ามี
เราดงตะนั่นเด้อเราเปิดห้องแป้งต่อรัดลงนี้
บริเวณนั้นมีเห็ดหอมเยอะ แล้วก็จริงๆนะครับตรงนี้เยอะมากนะครับ
เราดงตะนี่อะไร
อันนี้เห็ดอะไรครับเห็ด
พึ่งขม
ผึ้งขม
นี่ด้วยนี่ดูเป็นกอเลยตรงนี้
โอ้เพียบเลยนะครับเห็ดผึ้งขม นี่ครับ นี่ครับ
มาทั้งหมดมันไม่ได้ทายของยายอีก ไม่ได้ทายของยายเอง
อันนี้เอาเลยครับเด็ดเลยครับ
เพราะว่ายายไม่นาน
โอ้ยขาอวบๆเลย
เดี๋ยวฟังว่าไม่เจอ
ตูมๆสวยงาม
อันนี้เห็ดแดงใช่ไหม
ผึ้งแดง
ผึ้งแดง
สวยงามนะทีนี้ มีทั้งแดงมีทั้งเหลืองมีทั้งขาวมีทั้งดำ เออผึ้งแดงมันเห็นอันเดียวเองยาย
เห็ดอะไรครับเห็ดอะไรครับ
เห็ดหอมแหละจ้า
ไหน หลายดอกเลยนะโอเค เก็บเลยครับ
ลูกมันกำลังออกเลยนะ
เอาไหมเนี่ยลูกอะ
ลูกเอาไม่ได้ดูดิเล็กเกิน ใบไม้ก็หนาตึกเลย หาต่อ เจอแล้ว จะออกยังอ่ะ
ไหน เจอแล้วนะครับ
โอ้โหรอยเขี่ย
ครับตอนนี้ก็ กลับมาพัก ออกมาจากป่าได้นะครับหลังจาก หลงไปแป๊บนึง
ไม่ได้หลง
นะครับ
ลืม
ก็ตอนนี้นะครับก็
เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปสวย
สวยงามตามท้องเรื่อง
พอสมควรนะครับพอสมควร
เปียบูเลยเห็ดนะ นี่มัน
นะครับเยอะ
เปียบู
ตั้ง
เปียบู
เออเกินเตตั้ง
เปียบู
นี่ครับ
เอ้ยเปียทุก
กระต่ายเยบัตโจสีแดง
ยายบ้านเอาตะกร้ามาสีแดงเยอะเอามา
เอ้ยมา
นะครับ
ยายช้าสิมปลา
โอ้
รับ
นี่ก็ ครับพอสมควร
เห็ดผึ้งแดง
นี่นะนางแน่ไปนอนให้พูดน้ำไอ้บนตุ๊ตั้งแต่ตู้บนจะละเนาะ
แป๊บนึงเปียนะ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพักนะครับ
ไหนนางได้ไหม
เห็นบอกเดี๋ยวจะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนว่า
ไอ้ที่เราตรอบตุ๊
ครึ่งแรกออกมาพักกันก่อน
แม่มาไอไป ซอยในซอยนั่งโบไอไป กดนอไปป้าจะเบยรถ
นี่เปียจบดิแล้วที่แม่
ไป รถไปกดเอ้าซอยนั่งกด
เอามาโชว์กัน
ที่เบิ้งซอยซองนั่น
ยายก็จะเปียตั้งหมดนะ
นี่ตอนนั้นแม่อันเตียตัง นี่แม่โอ้ยเตียตังสมละไอ้
แอร์ตรงใส่
นะ
เปียอ๋อเนาะบิแอร์ตะกราจริง
นะก็ป้ออ่ะสู
ตะพูนเปิดรถ 10:30
ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะให้
เจ้าบังชุนมูล
ปิ่นนะ
อ๋อ
ครับปิ่นบรรทัด จะอธิบายว่าวันนี้ที่มา
ศาลาบ้าน ทางบ้านโคกหลวงศาลา ก่อนจะถึง
มีเห็ดอะไรบ้างนะครับที่ว่าเก็บได้นะครับเอาเช็คครับ
โคกไส้บ่ ศาลาสังขะตำบลบ้านโคก
อันนี้เป็นเห็ดแป้งค่ะ มีเห็ดแป้ง
เห็ดแป้ง
ใช่หรือบางที่เขาก็เรียก เห็ดดอกเห็ดดิน
เห็ดดิน
เห็ดขาวดิน
ขาวดิน
เห็ดขาวดิน
ใช่
ครับ
อ่ะ อันนี้เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเหลือง
อันนี้เป็นเห็ดอะไรนะครับ
ไอตัว รังผึ้งมันจะมีสีเหลือง
อ๋อครับผมอันนี้เห็ดพิง
มีรสชาติหวาน นี่เห็ดละโงก มีละโงกเหลืองกับละโงกขาว
อ๋ออันนี้ โอเคครับ
อันนี้เห็ดน้ำอ้อยเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะ
อันนี้เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
นี่ ใช่
นาต้อยเรา
สี
โอ
นาเด็ด
เหมือนน้ำ
เค
ปลาปอนโตแล้ว
อ้อยอ่ะเขาก็เลย เรียกผึ้งน้ำอ้อยมีรสชาติหวาน
ยายช้า ต้อยละเด็ดปลาปอนโตแล้ว
อ๋อ
ที่ต้อยนะให้ประกอบตะกร้ากันหมดนี่
อันนี้ก็เห็ด ผึ้งหอม
คัดเห็ดผมออกด้วย
อันนี้เห็ดผึ้งหอม
หวานเหมือนกันค่ะ
โอเค นะก็แบบ
เห็ดปราบเซียน
ทำไมถึงที่เรียกอ๋อหายากเหรอ
หายากมาก มองหายากมาก
ครับผม มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่เห็ดผึ้งแดง
สวยเนาะสีแดง
สวย
อันนี้เห็ดผึ้งแดง
ใช่
ครับผม
ต่อไปเห็ดผึ้งขม
เห็ดผึ้งขม
มีรสชาติขม
อันนี้รสชาติขม หวานเป็นลม
ขมเป็น
เป็นยา
ขมเป็นขม
<laughs> อันนี้ขมใช่ไหม
ก็เป็นคนพาหวานไปหาหมอ
เขานิยมเอาไป จิ้มน้ำพริกนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกเอา
นึ่งแล้วยังมีขมอีกไหมหรือว่าขมนิด
ขมนิด
บางทีเขาก็ทำลาบเนาะมังเว้า
ๆอ๋อ ครับผมก็อันนี้เนาะก็เป็นเห็ด
ๆโอเค
ทั้งหมดที่ได้มาวันนี้เนาะ ก็ อันนี้แค่ พักครึ่งใช่ไหม
พักครึ่งพักครึ่งเดี๋ยวไปต่อกินข้าวเสร็จแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันอีกทีเนาะครับขอบคุณครับครับก็วันนี้นะครับก็
ตักเทียหนึ่งจะดู
ผลงานวันนี้
กลับมาแล้วได้กลับมาแล้วก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณออกจากบ้านตีอะไรตีห้า
ตีห้ากว่า
กลับถึงบ้านกี่โมงเนี่ยบ่าย
บ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่าแล้ว
2 กว่าแล้วก็วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้เยอะอยู่
โอ้นายกอย่าเพิ่งไป
ประมาณกี่โลครับเนี่ย
สองกว่า
3 โล
3 โลได้
นะครับอันนี้จะไปทำอะไรครับ จะไปทำอะไรครับวันนี้
ก็จะแกงด้วยแหละทำ
กับข้าว
เดินค่ะ
ขาย
กับข้าวขายด้วยไว้ค่าน้ำมันรถ พรุ่งนี้ไปอีก
เอาล่ะ อ๋อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปมอไซค์
ช่วงนี้จะไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่
ครับก็ EP นี้เนาะ ก็พวกเราได้ ทำการไปเก็บเห็ดมาใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงกันก็ได้ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบ การไปเก็บเห็ดวันนี้นะครับ โอเคครับ